أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โดยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ และวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องราวของท่านนบียะห์ยาอะลัยฮิสสลามนะครับ ท่านนบียะห์ยาเป็นบุตรของนบีซักริยา มีชีวิตอยู่ในสมัยพระเจ้าเฮโรด โดยมารดาของท่านนบียะห์ยาและมารดาของมัรยัมเป็นพี่น้องกัน เมื่อท่านนบียะห์ยาโตขึ้น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแต่งตั้งให้ท่านนบียะห์ยาเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ต่อจากท่านนบีซักริยาอะลัยฮิสสลาม และพระองค์อัลลอฮ์ได้ให้ความรู้ในด้านต่างๆมากมายแก่ท่าน ชาวอิสราเอลหรือชาวอิสราเอลต่างร่ำลือถึงท่านในความเมตตาปราณีของท่านต่อมนุษย์และสัตว์ โดยเฉพาะความรู้ในด้านศาสนาและความเที่ยงธรรม และท่านเป็นผู้ที่แตกฉานและเคร่งครัดในคัมภีร์เตารอตหรือคัมภีร์โตราของท่านนบีมูซาหรือโมเสส แต่สุดท้ายท่านได้ถูกฆ่าอย่างทารุณไม่ต่างจากบิดาของท่านนั่นก็คือท่านนบีซักริยาอะลัยฮิสสลาม นบียะห์ยาอะลัยฮิสสลามได้มีชีวิตร่วมสมัยกับท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามอยู่ช่วงวาระหนึ่ง ซึ่งเป็นกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะส่งต่อเปลี่ยนผ่านผู้นำศาสนาและการให้เอกภาพต่อพระองค์ วันหนึ่งท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามได้เดินทางมาหาท่านที่แม่น้ำจอร์แดน ท่านทำหน้าที่อาบน้ำชำระตัวให้คนที่กลับตัวเข้ามานับถือพระเจ้าองค์เดียว และท่านได้อาบให้ท่านนบีอีซาด้วย ท่านนบีอีซากล่าวว่า โอ้ยะฮยา ท่านจงขออภัยจากพระเจ้าให้แก่ฉันด้วยเถิด เพราะท่านมีคุณงามความดีและกิตติคุณเหนือกว่าฉัน นบียะฮยาจึงตอบไปว่า โอ้อีซาเอ๋ย ท่านนั่นแหละจงอภัยโทษจากพระเจ้าให้แก่ฉันด้วยเถิด เพราะท่านนั้นเป็นคุณงามความดีและเกียรติคุณเหนือกว่าฉัน ท่านนบีอีซาจึงตอบว่า หาไม่ได้โอ้ยะฮยาเอ๋ย ท่านนั่นแหละดีกว่าฉันและประเสริฐกว่า บางครั้งท่านก็ออกไปใช้ชีวิตในกลางทะเลทรายอย่างโดดเดี่ยวเพื่อปฏิบัติกิจอย่างสงบเพื่อพระเจ้าหรือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้จะเต็มไปด้วยอันตรายและความขาดแคลน ท่านนบียะห์ยาทานอาหารที่หาในป่าเช่นน้ำผึ้งป่าหรือจักจั่นทุกครั้งที่ท่านกลับมาจะมีประชาชนมารอฟังการเทศนาของท่านอย่างเนืองแน่น ท่านย้ำเสมอในเรื่องการเทิดเอกภาพของพระเจ้าองค์เดียวโดยบริสุทธิ์และปราศจากการตั้งภาคีใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเป็นหลักธรรมที่สำคัญนับแต่บรรพกาล แล้วท่านก็จะกลับสู่ทะเลทรายอีกเพื่อใช้ชีวิตที่สันโดษอีกครั้ง แล้วข่าวคราวกิตติศัพท์ของยะยาก็ได้แพร่กระจายไปเข้าหูกษัตริย์ผู้ปกครองปาเลสไตน์ในขณะนั้น สมัยปาเลสไตน์ยังไม่เชื่อในพระเจ้าองค์เดียว เขารู้สึกได้ว่าประชาชนต่างกล่าวขวัญถึงท่านนบียะยาอะลัยฮิสสลามเป็นอย่างยิ่ง แต่ตัวของเขากลับไม่เป็นที่กล่าวถึงของประชาชนสักเท่าไหร่ ทั้งที่เขาเป็นถึงกษัตริย์ผู้มีอำนาจอยู่ณแผ่นดินนี้ ความอิจฉาและความกลัวจะเสียอำนาจจึงเกิดขึ้น ทั้งอีกผลประโยชน์อาจหายไปจากการเก็บภาษีที่นบียะห์ยาต่อต้านในการเก็บภาษีจำนวนมากเกินไปและการนำการเก็บภาษีมาปล่อยกู้ซึ่งขัดต่อหลักคำสอนของท่านนบียะห์ยาอะลัยฮิสสลามและที่บิดาของท่านคือนบีซักริยาอะลัยฮิสสลามเคยคัดค้านต่อต้านเรื่องนี้มาแล้วครั้งหนึ่งกษัตริย์ต้องการที่จะแต่งงานกับหลานสาวที่เกิดจากพี่ชายของตนเองซึ่งเธอเป็นสาวที่สวยงามมากและอีกประการหนึ่งตัวนางและมารดาของนางก็เห็นชอบด้วยแต่การกระทำเช่นนี้ไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนตามกฎที่มีอยู่จากพระคัมภีร์เดิมซึ่งประชาชนที่เขาปกครองอยู่ยึดมั่นซึ่งจะเป็นข้อด่างพร้อยที่ประชาชนจะตำหนิและไม่ยอมรับในตัวเขาถึงแม้เขาจะมีอำนาจทำอะไรก็ได้แต่ก็รู้สึกลำบากใจอยู่ดีต่อหน้ามหาประชาชนดังนั้นจึงตัดให้ไปตามตัวท่านนบียะห์ยาอะลัยฮิสสลามมาตัดสินชี้ขาดแน่นอนท่านนบียะห์ยาก็ยืนยันตามหลักการคือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่สามารถที่จะแต่งงานกับหลานสาวแท้ๆของตัวเองได้คือคำตอบที่ทำให้ทั้งสามคนรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากจึงรับสั่งให้เอาตัวท่านนบียะห์ยาอะลัยฮิสสลามไปขังไว้เพราะการกระทำอะไรที่รุนแรงกว่านี้นั้นอาจส่งผลกระทบต่อมวลชนที่ชื่นชอบนบียะห์ยาอะลัยฮิสสลามกษัตริย์จึงทำได้แค่ขังท่านนบียะห์ยาเอาไว้ชั่วระยะเวลาหนึ่งแต่เรื่องไม่จบแค่นั้นแม่ของหญิงสาวโกรธแค้นท่านนบียะห์ยาแล้ววางแผนให้ลูกสาวเข้าไปยั่วยวนและมอมเหล้ากษัตริย์จนถึงที่สุดกษัตริย์ได้ตรัสว่าเธอต้องการอะไรขอให้บอกฉันจะจัดให้เธอกล่าวว่าฉันต้องการศีรษะของยะยาแล้วกษัตริย์ก็บัญชาให้ไปตัดศีรษะของท่านนบียะยามาให้นางเพื่อแลกกับความมึนเมาและความสุขสำราญที่จะได้ และท่านนบียะยาอะลัยฮิสสลามได้เสียชีวิตด้วยการถูกตัดศีรษะและนี่ก็คือเรื่องราวของท่านนบียะยาอะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นหนึ่งในศาสนทูตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา